ความต้องการไม้พยุงที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน ประกอบกับราคาที่สูงตามไปด้วยนะคะ การป้องกันและปราบปรามการตัดไม้พยุงจึงทำได้ยากค่ะ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่บางคนรู้เห็นเป็นใจด้วย กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จึงใช้กุศโลบาย ให้เจ้าหน้าที่ดื่มน้ำสาบาน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการตัดไม้ทำลายป่า ไปติดตามจากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ศรัทธาและอุดมการณ์จะปกป้องคุ้มครองป่าไม้โดยเฉพาะไม้พะยูงเพื่อรักษาไว้เป็นสมบัติของชาติให้อนุชนรุ่นหลังสืบไป
นี่คือคำสัตย์ปฏิญาณของผู้พิทักษ์ผืนป่าต่อดวงวิญญาณวิญญูชนผู้พิทักษ์เจ้าพ่อป่าเขาเขียวและเจ้าพ่อทับลานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดนครราชสีมากว่า 200 ชีวิตนับถือได้ถวายคำมั่นถึงภาระหน้าที่กลางป่าใหญ่จากพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งประโยชน์ชาติท่ามกลางกลุ่มทุนและผลประโยชน์จากไม้พยุง พิธีดื่มน้ำสาบานเป็นเสมือนคำมั่นและสัจจวาจาตลอดจนสร้างขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเดินเท้ากลางป่าที่ต้องเผชิญหน้ากับพยันตรายรอบตัวรวมถึงอมิตรสินจ้างล่อใจจากกลุ่มผลประโยชน์
มันอาจจะมีบางคนเนี่ยที่อาจจะ เฉยๆไปบ้างหรือว่านอกลู่นอกทางเนี่ยเราก็ยอมรับว่าอาจจะมีบ้างซึ่งเราก็พยายามจะแก้ไขอยู่ถ้าเรารู้เนี่ยเราจะย้ายหรือจะให้ออกเนี่ยเราก็ทำไปหลายรายแล้ว
ด้วยความต้องการของตลาดต่างประเทศประกอบกับราคาไม้พยุงที่สูงลิ่วปัจจุบันมีไม้พยุงของกลางที่อยู่ระหว่างดำเนินคดี 311,630 ท่อนเหลี่ยมปริมาตร 15,899 ลูกบาศก์เมตรและคดีถึงที่สุดแล้ว 51,542 ท่อนเหลี่ยมปริมาตร 1,622 ลูกบาศก์เมตรมูลค่าความเสียหายกว่า 8,760 ล้านบาท รักษาการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติกังวลถึงการจัดเก็บไม้ของกลางที่กระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆอาจเกิดการปล้นหรือนำไม้ออกด้วยการสำแดงเท็จ
ต้องย้ำเจ้าที่แล้วก็ ให้เร่งรัดในเรื่องของคดีอะไรต่างๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยแล้วก็พยายามจะดูว่าในส่วนของทางผู้บริหารของกรมนะก็จะดูว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
เนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2551 ไม่อนุญาตให้ขายไม้พยุงให้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นำไปแปรรูปแล้วขายทอดตลาดจึงสุ่มเสี่ยงต่อขบวนการค้าไม้พยุงที่จะก่อเหตุตามที่กรมอุทยานกังวลพิธีดื่มน้ำสาบานจึงบังเกิดขึ้นอย่างน้อยก็กันเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนรู้เห็นอรรถพล ดวงจินดา รายงาน